เรียกได้ว่าอาจจะไม่ใช่เชิงว่าเป็นข่าวอะไรที่มันยิ่งใหญ่อลังการหรอกถ้าพูดกันตามตรงนะมันไม่ใช่ข่าวอะไรแต่ว่าเป็นบทความหรือเป็นข้อความที่ผมไปอ่านแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ย มันมีความรู้สึกนึกคิดที่ มันค่อนข้างที่จะน่าสนใจดีอยู่เหมือนกันเนาะนะฮะก็คือลุงมาร์ตี้เนี่ยนะครับหรือ Martin Scorsese นะครับถ้าใครไม่รู้จักก็เป็นผู้กำกับ Irishman Casino กำกับ ถ้าพูดถึงแล้วทุกคนยุคนี้รู้จักก็จะเป็น Wolf of Wall Street ก็เอาเป็นว่า Gang of New York คือเป็นผู้กำกับแบบชั้นบรมครูอ่ะ คือผู้กำกับบองจุนโฮจาก Parasite ยังบอกเลยว่าตอนที่ผมโตขึ้นมาเนี่ยผมศึกษาหนังของ Martin Scorsese
Quote was from our great Martin Scorsese. So. <laughs>
คือเรียกว่าเป็นระดับบรมครูแล้วเนี่ยเขาเนี่ยได้มีไปพูดเหมือนไปพูดเปิดหนังหรือพูดปาฐกถาผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันที่ New York Film Festival ซึ่งก็เป็นเทศกาลหนังเทศกาลหนึ่งนะครับแล้วเขาพูดในเชิงเกี่ยวกับเนื้อหาเกี่ยวกับวงการภาพยนตร์ปัจจุบันได้น่าสนใจดีนะครับก็เลยขออนุญาตที่จะจริงๆเขียนเป็นบทความไปเมื่อเช้าแล้วแต่ว่าก็รู้สึกว่าเอ้ยบทความมัน Facebook ผมก็ไม่รู้คนเห็นมากแค่น้อยแต่ว่าเลือกที่จะหยิบมาพูดคุยอีกครั้งในตรงนี้เพื่อที่ว่าเราจะได้สื่อสารกันได้มากยิ่งขึ้นนะครับลุงมาร์ตี้ไปพูดอะไรไว้บ้างนะครับลุงมาร์ตี้บอกว่าเทศกาลภาพยนตร์เนี่ยคือพื้นที่ทางจิตวิญญาณของคนทำหนังซึ่งสำคัญมากในเวลานี้ในเวลาที่ภาพยนตร์ถูกลดคุณค่าลดความน่านับถือลง ตั้งแต่ยุค 80 การมองรายได้ของหนังเพียงอย่างเดียวมักโดนมองว่าเป็นวิธีคิดที่น่ารังเกียจแน่นอนเรื่องทุนสร้างหนังก็เรื่องนึงผมเข้าใจแหละว่ามันต้องใช้เงินก้อนหนึ่งในการสร้างพวกเขาก็คาดหวังที่จะได้ทุนสร้างและกำไรแต่การที่สนใจแต่รายได้ทุนสร้างรายได้เปิดตัวสัปดาห์แรกรายได้ในอเมริการายได้ในอังกฤษรายได้ในเอเชียรายได้ทั่วทั้งโลกหรือว่าหนังเรื่องนี้มียอดดูเท่าไหร่ในฐานะคนทำหนังในฐานะของคนที่มีชีวิตที่ขาดหนังไปไม่ได้ผมรู้สึกมาตลอดว่านี่คือการดูถูกเหยียดหยามกัน แต่อะไรแบบนั้นไม่เกิดขึ้นที่เทศกาลภาพยนตร์นิวยอร์ก คุณไม่จำเป็นต้องแข่งขันคุณแค่รักภาพยนตร์แค่รักเท่านั้นจริงๆนะฮะอันนี้ก็ผมเสริมให้นิดนึงแล้วกันว่าเทศกาลภาพยนตร์นิวยอร์กเนี่ยจะแตกต่างจากเทศกาลภาพยนตร์ที่อื่นตรงที่ว่ามันไม่มีการแข่งขันมันไม่มีการให้รางวัลคือทุกคนแค่เอาหนังของตัวเองมาฉายที่นี่แล้วทุกคนก็ celebrate ในการได้ดูหนังเรื่องนั้นๆนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่คู่ Martin Scorsese นะครับพูดไว้ลุงแกเนี่ยผมยอมรับนะครับว่าลุงแกเนี่ยเป็นหนึ่งในคนที่ผมนับถือในเชิงของการเป็นคนที่ ผู้กำกับที่มีความสามารถแล้วแกก็เป็นคนที่รักภาพยนตร์จริงๆก็คือไม่ได้ทำในเชิงของเงินเท่านั้นแกทำอะไรหลายต่อหลายอย่างให้กับวงการภาพยนตร์ไม่ว่าจะเป็นการเรื่องของฟิล์มเรื่องของการบูรณะหนังคือหลายต่อหลายอย่างในวงการภาพยนตร์เนี่ยสามารถดำเนินได้ด้วยแกจริงๆสมบัติบางอย่างคือแกเอาเงินของแกเองอะในการไปทำหนังพวกนั้นให้หนังพวกนั้นเนี่ยมีคุณค่าความหมายขึ้นมานะเพราะฉะนั้นถ้าก็บอกว่าโฮ้แกไม่รักหนังจริงๆเนี่ยอันเนี้ยผมก็พูดได้ว่าผมก็เถียง เถียงเต็มข้อเหมือนกันว่าเฮ้ยสำหรับผมผมว่าแกเป็นคนที่รักหนังมากคนหนึ่งเลยนะในความรู้สึกผมนะอันนี้ก็พูดกันตรงๆผมว่าแกรักหนังมากคนหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นมุมมองของผมเองเนี่ยก็ต่อเรื่องนี้ผมเองก็มีมุมมองที่ ใช้คำว่าใกล้เคียงแล้วกันใกล้เคียงกับลุงมาร์ตี้นะขออนุญาตขยับกล้องนิดนึงเดี๋ยวมันจะรู้สึกแปลกๆจนเกินไปเพราะมันจะโหวงด้างเดียวอ่ะ <laughs> ขยับกันสดๆแบบนี้เลยผมก็มีความรู้สึกใกล้เคียงกับลุงมาร์ตี้ในแง่นี้นะ ผมพูดกับทุกคนตรงๆคือภาพยนตร์เนี่ยมันยอมรับกันตรงๆภาพยนตร์เนี่ยมันอยู่ได้ด้วย รายได้อย่างหนึ่งเนาะมันก็เป็นวัตถุหนึ่งที่เหมือนกับถูกตั้งขึ้นมาแล้วก็ถูกขายออกไปเพื่อจะได้กำไรไม่งั้นเราจะสร้างขึ้นมาทำไมแต่ว่าสิ่งที่ลุงมาร์ตี้ไม่ได้ปฏิเสธตรงนั้นนะทุกคนลุงมาร์ตี้บอกว่าเฮ้ยมันเราเข้าใจว่าต้องไปทำหน้าที่ตรงนั้นแต่การที่จะมองคุณค่าของภาพยนตร์จากสิ่งนี้สิ่งเดียวเลยโดยที่ไม่ได้มองอย่างอื่นเลยนั้น ก็เป็นสิ่งที่น่ารังเกียจอันนี้ผมเห็นด้วยว่าคุณจะไม่มองเลยเหรอคุณจะไม่มองคุณค่าด้านอื่นของมันคุณจะมองแต่ว่าเฮ้ยหนังทุกเรื่องต้องทำรายได้ถ้าไม่ทำรายได้ไม่ทำเงินไม่ทำกำไรมันจะหมดคุณค่าของมันผมเองอะคิดว่ามันก็ไม่ใช่ตรงนี้ผมค่อนข้างจะเห็นด้วยกับลุงมาร์ตี้มากๆเองผมเองเนี่ยยอมรับมาว่าผมเป็นคนที่ติดตามตัวเลข Box Office มาเสมอแต่ว่าไม่ได้ติดตามในแง่ของว่าเฮ้ยหนังเรื่องนี้เจ๊งหนังเรื่องนี้ดีหนังเรื่องนี้คือผมมองในแง่ของความสนุกที่ได้ติดตามความสนุกที่ได้เฮ้ยหนังเรื่องนี้ทำลายประวัติศาสตร์หนังเรื่องนี้ หนังเรื่องนี้ทำนู่นทำนี่ทำนั่นทำนั่นได้มันเป็นเรื่องของการที่แบบให้เห็นว่าหนังที่เราติดตามหรือมันเหมือนเชียร์บอลน่ะมันเป็นความรู้สึกเหมือนการเชียร์บอลสำหรับผมแต่ผมรู้ว่าไอการทำเงินพวกนี้มันไม่ได้วัดคุณค่าใดๆของภาพยนตร์เรื่องต่อเรื่องนั้นแต่ ผมก็เริ่มเห็นคอมเมนต์ใน YouTube ใน Facebook มากมากขึ้นเรื่อยๆที่ จะมีความคิดว่ารายได้ของภาพยนตร์คือตัววัดคุณค่าของภาพยนตร์จริงๆเราจะเริ่มเห็นคอมเมนต์ประเภทเดี๋ยวคนดูจะตัดสินเองซึ่งผมก็ฮะมันจะสื่ออะไรหรอนะครับหรือการแบบว่า เดี๋ยวเราจะรอดูรายได้นะว่าจะเป็นยังไง หรือการแบบยกการทำหนัง เรื่องนึงว่าเฮ้ยเนี่ยเรื่องนี้ทำเงิน500ล้านนะ มากกว่าหนังแกที่ทำเงิน400ล้านซะอีกซึ่งตอนที่ผมอ่านคอมเมนต์พวกนั้นผมก็จะรู้สึกว่า เขาต้องการจะสื่ออะไรเขากำลังจะบอกว่าคุณค่าของภาพยนตร์น่ะมันวัดจากตัวเลขหรอ มันวัดว่าคนดูไปดูหนังเรื่องนี้ในโรงภาพยนตร์มากเท่าไหร่หรอซึ่งส่วนตัวแล้วผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่คุณค่าของภาพยนตร์ไม่ได้อยู่วัดที่จำนวนเงินจำนวนเงิน คืออะไรจำนวนเงินคือวัดความนิยม population ซึ่งมันไม่ได้สะท้อนว่ามันดีหรือไม่ดีมันเหมือนยาบางทียาที่แบบมันขมคนก็ไม่อยากจะกินยานั้นแต่มันเป็นสิ่งที่ดีหรือร้านอาหารบางร้านที่มีสไตล์ที่มันจัดจ้านมากๆคนอาจจะไม่ได้อยากกินนั้นแต่เรารู้ว่าเฮ้ยมันพิเศษมันมีของพิเศษอยู่ในนั้นมันมีวิธีการที่พิเศษแต่มันไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นไปถูกได้ทุกคนมันไม่ได้แบบขายแบบถึงทุกคนได้เพราะฉะนั้นผมก็เลยรู้สึกว่ารายได้เนี่ยมันอาจจะเป็นตัวที่วัดความนิยมได้แต่ว่ามันไม่ได้วัดคุณค่าของมันได้เท่านั้นเองนะครับแต่ว่าผมเห็น วิธีการคิดในช่องแชทเลยหรือใน Facebook หรือบางอย่างที่ ผมมีความขมวดคิ้วนิดนึงว่า มันจะคิดแบบนี้ได้หรอนะครับ ยกตัวอย่างหนังที่เจ๊งแล้วผมรู้สึกว่ามันมีคุณค่าเนาะอย่าง Blade Runner นะครับหรือ Blade Runner 2049 ที่เป็นเดนิส วิลเนิฟที่หลายๆคนรักจากใน Dune เนี่ย หนังทั้งสองเรื่องเป็นหนังที่ล้มเหลวทางรายได้ทั้งคู่นะครับแต่ถามว่ามันคือหนังที่แย่หรอมันก็น่าชัดเจนว่ามันไม่ใช่เนาะหรือหนังที่แบบตัวเลขที่แบบทุกคนน่าจะรักโดยพร้อมเพรียงกันคุณอาจจะรู้สึก Blade Runner แม่งช้าไม่ชอบว่ะ Scott Pilgrim vs. The World หนังของเอ็ดการ์ไรท์ที่เป็นสร้างมาจากการ์ตูน Scott Pilgrim ผมว่ามั่นใจร้อยร้อยทั้งร้อยว่าคนดูหนังเนี่ยต้องชอบแล้วก็เห็นคุณค่าของมันแต่นี่คือหนังที่เจ๊งที่สุด ของเอ็ดการ์ไรท์เลยนะครับถึงขั้นเขาเคยทวีตครั้งหนึ่งว่าพวกมึงอยู่ที่ไหนกันวะตอนที่แบบทุกคนแบบมาเชียร์ให้เขาทำหนังนู่นนี่เขาบอกพวกมึงอยู่ที่ไหนกันวะตอน Scott Pilgrim เข้าฉาย มันเป็นการกระโดดมาครั้งแรกของเอ็ดการ์ไรท์ที่เป็นคนอังกฤษกระโดดมาทำหนังอเมริกันครั้งแรกก็คือ Scott Pilgrim แล้วก็หนังก็ ล้มหายตายจากแต่ถามว่าสไตล์ของ Scott Pilgrim สไตล์ของ Edgar Wright กลายเป็นสิ่งที่หลายๆคนก๊อปวางไม่ว่าจะเป็นในงานโฆษณาในงาน YouTube หรือก็ตามแต่มันกลายเป็นพลังขับเคลื่อนในรอบ10 ปีทศวรรษเนี้ยความมหัศจรรย์ของหนังเรื่องนี้เนี่ยสไตล์ของหนังเรื่องนี้ที่ชัดเจนของหนังเรื่องนี้มันได้ถ่ายทอดเข้ามาสู่ในโลกที่เราสัมผัสได้อาจจะไม่สัมผัสงาน Scott Pilgrim โดยตรงแต่สัมผัสผ่านสื่อต่างๆที่ได้รับแรงบันดาลใจ Scott Pilgrim เพราะฉะนั้นรายได้เองก็ไม่ได้เป็นตัววัดคุณค่าใดๆเลยนะครับแต่ว่าลุงมาร์ตี้ก็เตือนว่าเฮ้ย ทุกวันนี้มันไม่ใช่แบบนั้นแล้วทุกวันนี้เรามองภาพยนตร์ในเชิงของว่ามันทำรายได้เท่าไหร่เท่านั้นเองนะครับอันนี้คือสิ่งที่ลุงมาร์ตี้บอกนะครับ คือผมว่าสิ่งที่ลุงมาร์ตี้กังวลมากที่สุดนะแล้วก็น่าจะเกี่ยวเนื่องอะไรกับสิ่งที่แกเคยพูดเรื่องมาเวลอยู่เหมือนกันเลยคือผมว่าแกกังวลว่าณปัจจุบันและอนาคตเนี่ยค่ายหนังเนี่ยจะสร้างหนังที่มันเป็นแนวเซตว่า mindset ว่ากูได้กำไรแน่ๆว่าง่ายๆก็คือพวกหนังรีเมค ทำชื่อที่เป็นคุ้นหูคุ้นตาหรือท้ายที่สุดถ้าจะพูดง่ายๆเลยก็คือหนังแบบแนวซูเปอร์ฮีโร่หรือหนังมาเวลนี่แหละนะครับผมพูดได้นะผมเป็นแฟนมาเวลนะครับมันเป็นหนังที่หลายๆคนคิดว่าค่ายหนังคิดว่าเฮ้ยยังไงก็เลยกำไรแน่ๆกูจะให้เงิน150ล้าน200ล้านในการสร้างหนังเรื่องนี้ ซึ่งโอเคมันก็ทำได้แต่ในขณะเดียวกันแล้วเขาก็เริ่มรู้สึกว่าเอ้าแล้วกูจะให้เงิน20 30ล้าน50ล้านกับหนังเรื่องอื่นๆทำไมวะสู้กูไม่ทำแต่หนัง150ล้าน200ล้านทำแต่หนังซูเปอร์ฮีโร่ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเรื่อยๆทุก 2-3 เดือนดีกว่าเลยวะกูจะไปเสี่ยงภัยทำไมกับหนังเล็กๆหนังสยองขวัญหนังรักหนังดราม่าอะไรต่างๆมากมายที่เป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่า มันเป็นสิ่งที่น่าประทับใจสำหรับผมมันผูกพันสำหรับผมเอ้ยกูจะสร้างหนังพวกนั้นทำไมล่ะในเมื่อหนังพวกนั้นไม่ได้กำไรได้กำไรมาก็ ทุน50ล้านได้กำไร70ล้านสู้กูไม่ลง200ล้านแล้วได้กำไร700ล้าน800ล้านไม่ดีกว่าหรอ นั่นคือ mindset ของค่ายหนังที่ผมรู้สึกว่าลุงมาร์ตี้ต้องพูดสิ่งนี้เพราะเริ่มเป็นห่วงคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมีแต่หนังซูเปอร์ฮีโร่ก็ดีสิฉันชอบดูหนังซูเปอร์ฮีโร่ฉันชอบช่วงหนังระเบิดภูเขาเผากระท่อมแต่ลองนึกภาพดูนะว่า ถ้าทุกสัปดาห์แม่งมีแต่หนังแบบเนี้ยทุกๆสัปดาห์เลยนะมีแต่หนังแบบระเบิดภูเขาเผากระท่อมโลกแตกกันทุกสัปดาห์มันจะไหวจริงๆหรอวะมันเราจะชอบอะไรแบบนั้นเลยวะคือแบบอย่างหนังแบบล่าสุดที่ผมดูตัวอย่างมาแล้วผมชอบมากผมไม่รู้หนังมันจะดีหรือเปล่าแต่ผมชอบคือเรื่องเมแกนคือหนังแบบที่แบบหุ่นยนต์ไล่ฆ่าประมาณ feeling ชักกี้แต่เป็นหุ่นยนต์เด็กผู้หญิงแล้วในตัวอย่างไม่มีตอนที่แม่งเต้นเพลงเคป๊อปอะแล้วฆ่าคนไปด้วยผมก็รู้สึกว่าเฮ้ย เราคิดถึงอะไรแบบเนี้ย เราคิดถึงอะไรที่มันสร้างสรรค์อะไรที่มันแบบแปลกอะไรที่มันเป็น original จัดๆแบบเนี้ยวิธีคิด Malignant ผมรู้สึกหนังเจมส์วานหลังจากอควาแมนเป็นอะไรที่ผมค่อนข้างประทับใจหมายถึงที่แก produce นะคือแบบมันจะมีไอเดียแปลกๆประหลาดๆอยู่ในตัวแกแล้วผมรู้สึกแกผ่อนออกมาได้ผมรู้สึกว่ามันต้องมีแบบนี้บ้างมันต้องมีหนังบ้าๆบอๆมันต้องมีหนังรักมันต้องมีหนังอะไรแตกต่างเพื่อเข้ามาสอดแทรกบ้างแต่อนาคตเนี่ยอย่างที่ผมพูดหลายต่อหลายครั้งนะว่าผมมีความรู้สึกว่าหนังพวกนั้นเนี่ยกำลังจะหายไป ถ้าผมรู้สึกขนาดคนอยู่ในประเทศไทยที่ชีวิตทั้งชีวิตไม่เคยทำหนังเนี่ย ยังรู้สึก แต่ขนาดลุงมาร์ตี้ที่อยู่ในวงการภาพยนตร์แล้วก็เป็นถือว่าเบอร์ใหญ่คุยกับสตูดิโอนู่นนั่นนี่เนี่ยเขาเองก็เริ่มเห็นแนวเหมือนกันว่าอนาคตมันจะเป็นแบบนั้นอนาคตมันเป็นแบบนั้นซึ่งเป็นอนาคตที่ผมรู้สึกว่า มันคงเป็นอนาคตที่น่าเบื่อ กูดูแต่อเวนเจอร์ทุก2เดือนมันก็คงน่าเบื่อดู DC ทุก2เดือน Marvel ทุก2เดือนเอเลี่ยนทุก2เดือนเงี้ยมันจะไหวเหรอวะ Star Wars ทุก2เดือนเงี้ยมันจะใช่โลกที่แบบภาพยนตร์ที่เราอยากจะดูกันจริงๆหรอหรือมันจะเป็นโลกแบบนั้นคือโลกที่แบบมันไม่ใช่แค่ในเชิง ของชนิดของหนังหรือชื่อของหนังนะทุกคนแต่มันหมายถึงวิธีการเล่าด้วยวิธีการเล่าเรื่องสไตล์การเล่าเรื่องมุมกล้องต่างๆหนังพวกนี้มันจะย่ำอยู่กับที่เพราะมันรู้สึกว่ามันไม่จำเป็นต้องโจรทะยานต่อไปแต่ถ้าหนังอาร์ตหนังอินดี้หนังเล็กๆอ่ะเขาก็จะมีวิธีการเล่าเรื่องที่เฮ้ยกูมีทุนเท่านี้กูทำอย่างนี้ได้ปะวะกูมีทุนเท่านี้กูทำแบบนี้ได้ปะวะกูมีทุนเท่านี้กูทำยังไงวะเพื่อที่จะผลิตผลงานออกมาได้ กูไม่สามารถจะมี CG เฮ้ยงั้นกูเอาเด็ก มาใส่ชุดเป็นตุ๊กตาไหมแล้วให้มันขยับเขยื้อนเหมือน robot หน่อยๆแล้วให้มันทำตัวประหลาดๆไปด้วยอย่างนี้ก็ได้หรือเฮ้ย CG ผสมแล้วกันนะ ตรงนี้เรา CG หมดไม่ได้แล้วไม่มีเงินทุนว่ะงั้นเอา practical ผสม CG ช่วยให้มันออกมาโอเคก็แล้วกันนะคือแบบ การที่หนังไม่ได้เป็นทุนที่สูงมากแต่มันก็บีบให้คนสร้างมี original idea อะไรใหม่ๆขึ้นมาผมรู้สึกว่านั่นคือความสร้างสรรค์ที่แท้จริงดีกว่าทุกๆเรื่องมาใช้ The Volume ทุกๆเรื่องใช้ CG หมดผมว่ามันก็ออกจะน่าเบื่อคือไม่ได้ผมไม่ได้บอกว่า CG แย่นะอันนี้ก็ต้องพูดให้ชัดเพราะเดี๋ยวคนจะไปตีความนู่นนั่นนี่ผมไม่ได้บอกว่า CG แย่เพียงแต่ว่าภาพยนตร์มันอยู่ได้ด้วยความหลากหลายอ่ะเหมือน Marvel ของพวก Marvel อยู่ได้ด้วยความหลากหลายภาพยนตร์มันก็อยู่ได้ด้วยความหลากหลายถ้ามีแต่ Marvel รสเดิมเชื่อเหอะมันคนก็เบื่อแล้วอาจจะเบื่อภาพยนตร์แล้วก็กลายเป็นว่าหันหลังให้กับภาพยนตร์ไปได้เรื่อยๆแล้วท้ายที่สุดสิ่งที่ผมกลัวที่สุดแล้วก็พูดมาเสมอคือภาพยนตร์จะกลายเป็นละครเวทีครับ คืออะไร คือเรื่องเดียวเข้าฉายประมาณแบบ 3 เดือน 9 เดือน 10 เดือนเลย เรื่องเดียว แต่ค่าตั๋ว 5,000 นะ หมายถึงว่า Avenger 17 สมมติ Avenger 17 ค่าตั๋ว 5,000 แต่เข้า 7 เดือนนะ คือคุณก็ไม่ได้ไปดูแบบทุกได้ทุกเดือนอ่ะ มันก็จะมีโรงโรงนึงฉายแต่ Avenger วนไป ทุกวันฉาย Avenger คุณมีตังค์ 5,000 เมื่อไหร่ คุณค่อยไปดู แล้วก็จะไม่มีหนังเรื่องอื่นเลยอีก 7 เดือนอ่ะ อาจจะมี Aquaman 27 เข้ามาปุ๊บ คุณก็จ่ายตังค์ 5,000 ไปดู Aquaman 27 มันจะไม่ใช่สินค้าราคาถูก มันไม่ใช่สินค้าที่มีความหลากหลายต่อไปแล้ว เพราะว่ามันเป็นแท่นแท่นเดียว มันเป็นสิ่งสิ่งเดียวที่ เฮ้ย กูจะผลิตเรื่องอื่นทำไมในเมื่อกูลงทุนไป 300 ล้านแล้ว กูสามารถกินได้ยาวๆ กูจะสร้างหนังเล็กๆทำไมนึกออกไหม เขาก็จะไม่คิดแบบนั้น นายทุนก็จะไม่คิดแบบเป็น mindset ของนายทุนที่เขาจะดันราคาของสินค้าเขาไปเรื่อยๆทำให้สินค้าเขาเป็นสินค้าที่มันหรูหรามากขึ้นเรื่อยๆ เฮ้ย กูลงทุนเท่าเดิมหรือกูลงทุนเยอะกว่าเดิมไม่เยอะ แต่ว่าสินค้ากูกลายเป็นของหรูหราแล้วนะครับ ยกตัวอย่างไม่ต้องมองไปไหนไกลนะ ลองดูค่าตั๋วประเทศเราดิ ประเทศเราผลักดันให้ภาพยนตร์กลายเป็นสินค้าที่หรูหรา ค่าตั๋ว 250 บาท ค่าตั๋ว 300 บาท ในขณะที่ค่าแรงขั้นต่ำ 350 บาท 300 บาท มันไม่มีความ make sense หลงเหลืออยู่เลยนะเว้ย และทุกคนก็บอกว่า เฮ้ย ทำไมคนไม่เข้าโรงหนังกัน เอ้า ก็มึงผลักดันให้มันเป็นของหรูหราทำไมล่ะ ถ้าคุณผลักดันในราคาที่ต่ำทุกคนเข้าถึงได้ คนก็อยากกล้าไปเสี่ยงไปลองดูหนัง ทุกวันนี้คนก็เลยรอดูแต่ Black Adam Black Panther อวตาร คุณจะไปโทษใครได้อะในเมื่อคุณผลักดันสินค้าตัวนี้เป็นของหรูหราเขาก็ต้องเลือกซื้อในวันที่เขารู้สึกว่ามันคุ้มค่าเงินมากที่สุด ทุกครั้งที่ผมเห็นว่าคนออกมาบ่นว่าเฮ้ยหนังไทยไม่ทำเงินหนังนู่นไม่ทำเงินหนังนี้ไม่ทำเงิน ผมก็จะรู้สึกเหมือนเดิมว่า คุณไม่รู้จริงๆหรอวะว่าต้นเหตุปัญหามันก็คือโรงหนังนั่นแหละ คุณควรจะไปคุยกับโรงหนังหรือเปล่า หรือคุณควรทำอะไรสักอย่างหรือเปล่า เพื่อจะเป็นแต้มต่อกับโรงหนัง ที่จะทำให้สถานการณ์มันดีขึ้น แต่ถ้ายังคนยังชี้บอกว่าคนไทยไม่ดูหนังไทย ผมไม่เห็นด้วยเลยนะ เพราะทุกๆ ครั้งที่ผมได้เห็น ภาพยนตร์ไทยอยู่ใน Netflix มันขึ้นอันดับหนึ่งทุกครั้งแม้ว่าหนังเรื่องนั้น ผมจะรู้สึกว่าโอ้โห ไม่ได้มีความน่าดูอะไรเลย ไม่เห็นจะอยากดูเลย แต่มันขึ้นอันดับหนึ่งทุกครั้ง แปลว่าอะไร แปลว่าความต้องการจะมีมัน ดูมันยังมีอยู่เสมอ ยังมีอยู่เสมอ แต่แรงจะซื้อเข้าไปซื้อดูในโรงภาพยนตร์ค่าใช้จ่ายค่าเดินทางค่ากิน ค่าตั๋ว มันไม่สอดคล้องกันความอยากดูมีกูจ่าย Netflix เพื่อดูมึงได้ แต่แค่กูต้องไปจ่ายเงิน 300 500 600 1 1,000 บาท เพื่อจะไปดูมึง กูไม่ไปหรอก เพราะฉะนั้นผมมีความรู้สึกเสมอว่า หนังไทยยังอยู่ได้นะครับ ถ้าค่าตั๋วยังลดลง เมืองนอกเนี่ยเขาอะเริ่มขึ้นค่าตั๋วแต่ว่า มันไม่ได้ขนาดนี้แล้วมันจะมีครั้งหนึ่งผมจำไม่ได้หนังเรื่องอะไรที่ เหมือนขอขึ้นค่าตั๋วเฉพาะเรื่องนั้นแล้วโดนด่าหนักมากแบบมาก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 จนต้องยกเลิกไปผมจำเรื่องไม่ได้ เป็นหนังบล็อกบัสเตอร์นี่แหละผมจำเรื่องไม่ได้ว่าเหมือนโรงหนังขอขึ้นแล้วคนด่าเยอะมากจนไม่ขึ้นแล้วประมาณนั้นแต่บ้านเราเนี่ย20 บาทเรื่องนี้เอ็มพาดใจเพิ่มนี่20 บาทนะอันโน้น20 บาทเรื่องนี้ยาว20 บาท เมืองนอกทำโดนด่ายับนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกเมืองนอกเขาทำไม่ได้เพราะว่า กฎหมายเขาก็โหดอีกอย่างหนึ่งเลยคือเขามีการแข่งขันที่สูงเนาะมันจะมีโรง AMC แหละแต่ว่ามันก็จะมีโรงอื่นที่เป็นคู่แข่งด้วยซึ่งถ้ากูขึ้น แต่อีกเจ้าไม่ขึ้นอ้าวคนก็ไปดูอีกเจ้าสิกูจะดู AMC ทำไมใช่ไหมมันก็เป็น เงื่อนไข background ที่ไม่เหมือนกันที่บ้านเราก็มีติดลมของเขาเรียกว่าติดลมอะไรดีล่ะติดลมของ ทุนผูกขาดแล้วกันสมมติว่าทำมาทุนผูกขาดแล้วกันซึ่งผลักดันราคาตัวเองออกไปตอนแรกก็แบบยิ้มกูรวยได้ตังค์ตั๋วหนังแพงนู่นนั่นนี่ตอนนี้ก็ ทำไมไม่มีคนมาดูหนังทำไมคนไม่ดูหนังกันนะทำไมคนไม่ดูหนังก็ตามนั้นครับตามนั้นก็เวลาเจ็บมันไม่ได้เจ็บคนเดียวนะมันเจ็บไปทั้งหมดนะเจ็บร้านค้าที่เช่าเจ็บคนสร้างหนังสุดท้ายแล้วก็มาร้องแร่แหกกระเชิงว่าหนังขายไม่ได้ผมก็บางทีผมก็สงสารบางทีผมก็รู้สึกว่า สมน้ำหน้าเหมือนกันนะ <laughs> ในบางทีนะยิ่งเป็นค่ายใหญ่ๆอ่ะยิ่งเป็นค่ายใหญ่ๆ ที่แบบเบอร์ใหญ่ๆแล้วแบบมาร้องแร่แหกกระเชิงกูจะรู้สึก คุณก็รู้ปัญหาไม่ต่างกับผมหรอกแต่คุณไม่พูดมันออกมาแค่นั้นเองนะครับ อ่ะคร่าวๆประเด็นนี้คิดเห็นยังไงกับประเด็นที่ลุงปู่มาร์ตี้พูดคิดเห็นยังไงที่ประเด็นผมวิเคราะห์ในเชิงของว่าทำไมหนังไทยหรือว่าหนัง หลายๆเรื่องในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาไม่ทำเงินกันก็มีมุมมองยังไงก็ลองพูดคุยแลกเปลี่ยนกันมาได้นะครับขอแค่อย่าแบบสุภาพแล้วก็ เขาเรียกว่าไงดีอะให้เกียรติซึ่งกันและกันแล้วกันเนาะก็พูดคุยกันได้ไม่ว่าจะเป็นในแชทหรือว่าในคอมเมนต์ที่จะดูย้อนหลังก็ตามนะครับคุณฟิวเจอร์บอกว่าหนังห่วยทำเงินมีเยอะแยะนะครับ คุณตะวันบอกส่วนใหญ่ก็มีแต่พวกเลเวล1ที่เอาตัวเลขมาวัดกันนะครับถ้าไม่ใช้เกณฑ์ตัวเลขรายได้แทนคุณภาพ อาหารพวกฟาสต์ฟู้ดมาม่าน้ำอัดลมน่าจะเข้ากับของดีนะครับคุณภูมิพีบอกจริงครับเห็นแล้วเหนื่อยใจแทนคนดูถูกหนังเพียงเพราะว่ารายได้หนังซีรีส์แอนิเม